GDH ขอเสนอ FastAndFeelLove Challenge การแข่งขันท้าชิงตำแหน่งเจ้าแห่งความเร็วผู้พิชิตงานบ้าน เกมประลองความเร็วที่โชว์ skill แม่บ้านในชีวิตจริงของเหล่านักแสดง FastAndFeelLove เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ นัทกิจริต ยายาอุรัสยา โปเต้อนุสรา ปริมมี่วิภาวี ไก่กนกวัน และผู้กำกับเต๋อนวพล ศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ใครจะได้เป็นเจ้าแห่งความเร็วผู้พิชิตงานบ้าน การแข่งขันจะมีด้วยกัน สาม ด่าน ซึ่งผู้ที่ทำเวลาได้ช้าที่สุดในแต่ละด่านจะถูกคัดออกจนเหลือผู้ชนะเพียงผู้เดียวนะครับ และการแข่งขันในด่านแรกก็คือเกมดึงเร็วโหดเหมือนโกรธแกนทิชชู่ นี่คือหนึ่งในงานบ้านสุดท้าทายกับไอเทมที่ขาดไม่ได้ในวินาทีชี้เป็นชี้ตายในห้องน้ำ และผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราก็คือ ยาย่าอุรัสยา ผู้รับบทเจ ผู้หญิงที่มี skill แม่บ้านอยู่ในตัวแบบเต็มเปี่ยม มาดูกันครับว่านอกจอเธอจะแข็งแกร่งขนาดไหน
In this game, I'm fastest.
ยาย่าใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบจุดสี่เก้าแปด วินาทีครับ ทำเวลาได้ดีทีเดียว มาดูกันครับว่าผู้ท้าชิงท่านอื่นจะทำเวลาได้เร็วกว่าเธอหรือไม่ และนี่คือโปเต้ผู้รับบทเมทัลแม่บ้านจอมพลังที่พร้อมเคลียร์ทุกปัญหา มาดูกันว่าเธอจะเคลียร์กับแกนทิชชู่ได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ โอ้โห
เป็นไง
รวดเร็วและทรงพลังจริงๆครับ โปเต้ทำเวลาอยู่ที่ ห้าจุดห้าแปดสาม วินาทีครับ ต่อกันด้วยปริมมี่ ผู้รับบทเป็นปอ ผู้จัดการโรงเรียนของเก่า skill ในหนังของเธอก็คือพูดเร็วโหด มาดูกันว่าในเกมนี้เธอจะดึงแกนทิชชู่ได้เร็วโหดหรือไม่
Shit.
ปริมมี่ใช้เวลาไปถึง สิบเก้าจุดสองสามหนึ่ง วินาทีครับ ยังเร็วไม่พอนะครับ และผู้ท้าชิงคนต่อไป ป้าไก่ ผู้รับบทเป็นแม่ของเก่า สตรีผู้คร่ำหวอดในวงการงานบ้านมากว่า ห้าสิบ ปี ประสบการณ์โชคโชนขนาดนี้จะทำให้เธอคว้าแชมป์ในศึกครั้งนี้ได้หรือไม่
Yeah! Yes!
แม่ก็คือแม่จริงๆครับป้าไก่ทำเวลาไปที่ เจ็ดจุดสองหนึ่งสี่ วินาทีครับ ประมาทไม่ได้จริงๆ และผู้ท้าชิงคนต่อไปก็คือนัทหรือไอ้เก่า เจ้าของฉายาหัตถ์เทพเจ้าแห่งความเร็ว ในหนังท่านเก่าเร็วโคตร แล้วนอกหนังเขาจะยังเร็วโหดแบบนั้นหรือเปล่า
เกากับแกนมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับผมผมเกิดมาเพื่อทำอะไรอย่างนี้นะครับหนึ่งสอง
บราโว สมฉายาหัตถ์เทพเจ้าแห่งความเร็วจริงๆครับ เพราะนัดทำเวลาไปที่ ห้าจุดสามห้าสอง วินาที และผู้ท้าชิงคนสุดท้ายของเราก็คือเต๋อนวพลผู้กำกับผู้คลั่งไคล้ในความเร็วแต่ในเกมนี้เขาจะเร็วได้อย่างใจหรือไม่ไปดูกันครับ
เฮ้ย ยังไม่เล่นก็รู้สึกอายเขาแล้วอะแบบ เถื่อนเถื่อนมากไอ้เอ้ยชีวิตเฮ้ย เกียร์สิบสาม
ผู้กำกับของเราทำเวลาไป
จริงปะ
สิบสามจุดสองเก้าสี่ วินาทีไม่ธรรมดาครับ
อันดับสุดท้ายชัวร์
แม้จะไม่เร็วโหดแต่ก็อย่าไปโกรธเขาเลยครับและในด่านแรกนี้ผู้ที่เร็วน้อยที่สุดจนต้องออกจากการแข่งขันไปเป็นคนแรกก็คือปริมมี่ครับ
จริงปะ I have failed.
และด่านต่อไปคือเกมแกะเร็วโหดเหมือนโกรธถุงน้ำปลาถุงน้ำปลาที่ถูกยางวงรัดไว้อย่างแน่นหนาคือสิ่งที่เหล่าแม่บ้านพ่อบ้านต่างส่ายหน้าเอื้อมระอาที่ต้องจัดการมันด้วยมือของตัวเองเกมนี้ต้องทั้งเร็วทั้งระวังหาน้ำปลาหกรดตัวรับรองพังแน่นอน ในด่านนี้เราจะคัดผู้แพ้ออกสองคนและเราจะเริ่มกันที่น้องยาย่าคนดีคนเดิมของเราครับไปดูกันซิว่าเธอจะทำเวลาได้ดีเหมือนในด่านแรกได้หรือไม่
ไม่อยากเล่นเกมนี้ <laughs> เราเล่นค่ะ โอเค let's go ย่าย่าเฮ้ยเฮ้ย
ยาย่าทำได้ดีครับ ห้าจุดสี่สี่เจ็ด วินาทีเท่านั้น
โอเค
เราไปกันต่อที่โปเต้ผู้ที่ทำเวลาในด่านแรกไว้ดีมากครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเร็วกว่า มาพร้อมแอนไป เสร็จละ
โปเต้ยังเซียนเหมือนเดิมครับเธอทำเวลาอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์เก้า วินาทีเท่านั้นมาดูป้าไก่กันบ้างครับ
Yes.
ไม่แย่แต่ก็ไม่เยี่ยมเช่นกันครับป้าไก่ทำเวลาไปได้ หกจุดแปดสองสอง วินาทีช้ากว่าสองคนแรกอยู่ไม่กี่วินาทีครับ เราไปดูเจ้าของฉายาหัตถ์เทพเจ้าแห่งความเร็วกันครับด่านที่แล้วเขาทำเวลาได้เร็วที่สุดมาดูกันว่าด่านนี้เขาจะยังเร็วโหดอยู่แบบเดิมไหม
จับก่อนได้ไหม แค่จับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ใครกระพริบตาไม่น่ามองทันครับเพราะหัตถ์เทพเจ้าแห่งความเร็วของเราใช้เวลาไปเพียง สองจุดหนึ่งสามสี่ วินาทีเท่านั้นครับเร็วโหดจริงๆ
ถ้ามีแกะชั้นน้ำปลาแบบลง Guinness Book เนี่ยผมคือที่หนึ่ง
นั่นทำให้ป้าไก่ตกรอบไปอย่างแน่นอนแล้วครับและหากเต๋อนวพลทำได้เร็วกว่า ห้าจุดสี่สี่เจ็ด วินาทียาย่าก็จะจับมือกับป้าไก่ตกรอบทันทีครับ
แล้วข้าวกลางวันกินอะไรทีนี้แกะเล่นหมด
ไปดูกันว่าผู้กำกับหนังที่เชี่ยวชาญการกินข้าวกล่องในกองถ่ายจะทำเวลาได้ดีแค่ไหน
ได้ไหมกลัวหกอ่ะ
เก้าจุดศูนย์สามเก้า วินาทีครับ นั่นทำให้เราได้รู้ว่าตลอดเวลาที่กินข้าวกล่องในกองถ่ายเต๋อนวพลไม่เคยเติมน้ำปลาในถุงเลยอย่างแน่นอนครับ และนั่นทำให้เต๋อและป้าไก่ต้องตกรอบกันไปทั้งคู่
จริงวะเนี่ย
ไอ้ก้าวช่วยแม่ด้วย
และเราเดินทางมาถึงด่านสุดท้ายกับสามผู้ท้าชิงที่เร็วที่สุดศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ใครจะได้เป็นเจ้าแห่งความเร็วผู้พิชิตงานบ้าน พวกเขาทั้งสามต้องมาผจญกับภารกิจงานบ้านสุดหินที่ต้องใช้ทั้งทักษะและความเร็วกับเกมตากเร็วโหดเหมือนโกรธถุงเท้าและแน่นอนเราจะเริ่มกันที่ยาย่ามาดูกันซิว่าในเกมนี้เธอจะโชว์ลีลาตากผ้าได้เทพขนาดไหน
You ready? Let's go.
เพื่อความรวดเร็วขออนุญาต fast forward ไปเลยนะครับ โอ้โหเสียนจริงๆครับยาย่าใช้เวลาไป ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดเก้า วินาทีเท่านั้นเอาละครับคนที่เหลืออยู่เครียดแล้วครับโปเต้ครับถึงเวลาโชว์ลีลาท้าความเร็วของแม่บ้านมือหนึ่งให้เราได้อึ้งกันไปเลยครับ
มาเลยจ้า
ยี่สิบสี่จุดเก้าสองหก วินาทีน่าทึ่งจริงๆนั่นหมายความว่ายาย่าพ่ายแพ้ไปแล้วหนึ่ง
ขออีกรอบได้ไหมคะ สัญญาว่าอันนี้จะเร็วมาก
เสียใจด้วยครับยาย่าแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งคนซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสายแข็งซึ่งในหนังเขาได้ฝึกฝน skill การตากผ้ามาแล้วด้วยครับไปดูกันครับว่าเขาจะทำให้พวกเราต้องตะลึงกันอีกหรือเปล่า
แชมป์ Sport Stacking เป็นของผมแล้วนะครับ แชมป์ต่อไปที่ผมจะเอาคือแชมป์หนีบถุงเท้าแดงขึ้นราว
ต้องเร็วแล้วนะครับนัดผลแพ้ชนะเราวัดกันที่ความเร็วระดับ millisec ครับ
ไอ้ ไม่หยุด
นี่มันอะไรกัน สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเจ็ด วินาทีนี่มันนานจนคนดูเกือบหลับเลยนะครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับหัตถ์เทพเจ้าแห่งความเร็วของเรา และผู้ชนะในการแข่งขันด่านนี้ก็คือโปเต้ผู้นี้นี่เอง ซึ่งนั่นทำให้เธอคว้าตำแหน่งเจ้าแห่งความเร็วผู้พิชิตงานบ้านไปครอง สมศักดิ์ศรีผู้รับบทบาทแม่บ้านมือหนึ่งในหนังจริงๆครับ
ไง แม่บ้าน
ความเร็วระดับเทพและความหินของงานบ้านแบบนี้ยังมีให้เราได้ไปสนุกกันในหนังอีกเพียบ รีบเคลียร์คิว ดิวเพื่อน ชวนแฟน แล้วดึงแขนกันไปดู Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ หก เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์